เราภาวนาเพื่อจะดูสิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ทุกข์ก็อยู่ตรงนี้เหตุแห่งทุกข์ก็อยู่ตรงนี้ ไม่ได้อยู่ที่อื่น ไม่ได้อยู่ที่ดวงดาว ไม่ได้อยู่ที่ไม่ได้อยู่ที่ขอบจักรวาลมันอยู่ตรงนี้แหละ ปัญหาอยู่ที่ว่าเราไม่ค่อยจะอยู่อยู่บ้างไม่อยู่บ้าง การติดต่อในระหว่างเหตุกับผลเราจึงไม่ค่อยแจ่มแจ้ง เมื่อเราดูโทรทัศน์ดูสักพักหนึ่งออกจากห้อง อีกสิบห้านาทีกลับมาอ้าวเรื่องเรื่องมันเปลี่ยนไปมันเปลี่ยนไปยังไงเราก็ไม่รู้เพราะไม่ได้อยู่ เราอาจจะเดาได้แต่มันก็เป็นความเดา มันเป็นความแน่นอน เพื่อจะให้แน่นอนก็ต้องอยู่ดูตลอด จิตใจของเราก็เช่นเดียวกันเรื่องลมหายใจในร่างกายของเราก็เช่นเดียวกันต้องอยู่ตลอด เราจึงจะรู้เหตุแบบไหนเป็นเหตุที่ดีจริงๆเวลามีปัญหาอะไรมาจากเหตุอันไหนบ้างเราทำอะไรมาบ้าง เพราะฉะนั้นพยายามดูให้มันติดต่อไปเรื่อยๆอย่าให้มันขาดสาย เราจึงจะเห็นสิ่งที่ไม่ไม่เคยเห็นมาก่อนแต่มันอยู่มันผุดขึ้นมาต่อหน้าต่อตาแต่เราไม่เห็น ไม่เข้าใจถึงจะเห็นแต่ไม่เข้าใจ เพื่อจะให้เห็นด้วยเข้าใจด้วย เราต้องอยู่ เป็นผู้มีสติเป็นผู้มีสมถะ มีความเพียรที่จะให้มันติดต่อไปเรื่อยๆเข้าใจในเหตุในผล การภาวนาจึงจะให้ผลกับเราได้